เมื่อ เราได้สวดมนต์บูชาพระรัตนตรัยกันเสร็จเรียบร้อยแล้ว ต่อจากนี้ไป ให้ลูกทุกคน ตั้งใจให้แน่แน่ว มุ่ง ตรงหนทางพระนิพพานกัน ทุกๆคนนะลูกนะ ให้นั่งขัดสมาธิ เดี๋ยวขาขวา ทับขาซ้าย มือขวา ทับมือซ้าย ให้นิ้วชี้ข้างมือข้างขวา จรดนิ้วหัวแม่มือข้างซ้าย วางไว้บนหน้าตักพอสบายสบาย หลับตาของเรา เบาๆพอสบายสบาย คล้ายๆกับตอนที่เราใกล้จะหลับ อย่าไปบีบเปลือกตา อย่ากดลูกในตานะจ๊ะ หลับตาพลิมพลิม พอสบายสบาย แล้วก็ผ่อนคลายทุกส่วนของร่างกายของเรานะจ๊ะ ทั้งเนื้อทั้งตัวให้มีความรู้สึกว่าสบายผ่อนคลายจริงๆ แล้วก็ทำใจของเรานะให้เบิกบาน ให้แช่มชื่น ให้สะอาด บริสุทธิ์ผ่องใส ไร้กังวลในทุกสิ่ง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็ตาม ให้ปลดให้ปล่อยให้วาง ให้คลายความผูกพัน ในคนสัตว์สิ่งของธุรกิจการงานบ้านช่อง การศึกษาเราเรียน เรื่องครอบครัว หรือเรื่องอะไรที่นอกเหนือจากนี้นะจ๊ะ ให้ปลด ให้ปล่อยให้วาง ให้คลายความผูกพัน จากทุกสิ่ง ทิ้งทุกอย่างปล่อยวางทุกสิ่ง แล้วก็รวมใจไปหยุดนิ่งๆ นุ่มๆที่ศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ด ซึ่งอยู่ในกลางท้องของเรา ในระดับที่เหนือจากสะดือขึ้นมา สองนิ้วมือนะจ๊ะ โดยสมมุติว่า เราหยิบเส้นด้ายขึ้นมาสองเส้น เรานำมาขึงให้ตึง จากสะดือทะลุไปด้านหลังเส้นหนึ่ง จากด้านขวาทะลุไปด้านซ้ายอีกเส้นหนึ่ง ให้เส้นด้ายทั้งสองตัดกันเป็นกากบาท จุดตัดจะเล็กเท่ากับปลายเข็ม เหนือจุดตัดนี้ขึ้นมา สองนิ้วมือ เรียกว่าศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ด ซึ่งเป็นที่เกิดที่ดับที่หลับที่ตื่น ของตัวเรานะจ๊ะ แล้วก็ที่สำคัญ เป็นต้นทาง ที่จะไปสู่อายตนะนิพพาน ทางหลุดทางพ้นจากกิเลสอาสวะ ความทุกข์ทรมานของชีวิต การเวียนว่ายตายเกิดเป็นต้น เป็นต้นทาง ที่จะได้บรรลุมรรคผลนิพพาน ที่พระพุทธเจ้าพระอรหันต์ทั้งหลายทุกพระองค์ ไม่มีเว้นเลยแม้แต่พระองค์เดียว เมื่อท่านเห็นภัยในวัฏสงสาร ภัยของการเวียนว่ายตายเกิด เกิดบ่อยๆก็แก่บ่อยๆเจ็บบ่อยๆ ตายบ่อยๆ พลัดพรากจากสิ่งที่รักบ่อยๆประสบสิ่งที่ไม่เป็นที่รักก็บ่อยๆ ปรารถนาสิ่งใดไม่ได้สิ่งนั้นบ่อยๆ ชีวิตก็เจอโลกธรรมแปดประการ มีลาภเสื่อมลาภมียศเสื่อมยศ มีคนสรรเสริญเดี๋ยวก็มีคนนินทาบ้างมีสุขมีทุกข์ คละเคล้ากันไป อีกทั้ง ตกอยู่ภายใต้กฎแห่งกรรม กฎแห่งการกระทำทางกายทางวาจาทางใจ เมื่อกระทำลงไปก็มีวิบากกรรม เป็นผลรองรับอยู่ เวียนว่ายตายเกิด ซ้ำๆซากๆเกิดเป็นอะไรทั้งหลายอย่าง เกิดด้วยความไม่รู้ เรื่องราวความเป็นจริงของชีวิต ไม่รู้ว่าตัวเองยังไม่รู้ แม้รู้ว่าตัวเองยังไม่รู้ก็ไม่ขวนขวาย ที่จะไปหาความรู้ เรื่องราวความเป็นจริงของชีวิต แม้ขวนขวาย แต่ถ้าไม่เจอทันทีรู้แจ้งเห็นแจ้งแทงตลอดในธรรม ก็ไม่เกิดประโยชน์อันใด เพราะนั้นชีวิตก็วนเวียนอยู่อย่างนี้แหละ เดี๋ยวเกิดมาเป็นมนุษย์มั่ง แต่ประมาทในการดำเนินชีวิตก็พลัดไปในอบายตามกฎแห่งกรรม ไปมหานรกอุสธนรกยมโลก เปรตอสุรกายสัตว์เดรัจฉาน พอไม่ประมาทในการดำเนินชีวิต ทำทานรักษาศีลเจริญภาวนาก็ไปสู่เทวโลก ในสุคติโลกสวรรค์ แต่สวรรค์ก็ไม่นิรันดร หมดกำลังบุญก็ตกลงมาอีก เมื่อมาเป็นมนุษย์ไม่ประมาทในการดำเนินชีวิต พบเจอท่านผู้รู้ ได้ฟังท่านสอนเข้าใจบ้างไม่เข้าใจบ้าง แต่เขาเข้าใจเป็นส่วนใหญ่ ปลีกวิเวก หาที่สงัดที่รื่นรมย์ แล้วก็ประกอบความเพียร ทำใจหยุดนิ่ง ได้ในระดับหนึ่ง ฌานสมาบัติเกิดขึ้น ละโลกแล้วก็ ไปเกิดในรูปภพ เป็นพรหม แต่ในอรูปฌานสมาบัติก็เป็นอรูปภพ มีชีวิตยืนยาวนานกว่าสวรรค์กว่าชาวสวรรค์ แต่ก็ไม่เป็นนิรันดร เพราะความยืนยาวนานนี้บางครั้งก็ ทำให้เข้าใจผิด เข้าใจว่าตัวเองเป็นผู้สร้างสรรพสัตว์และสรรพสิ่งทั้งหลาย เพราะว่ามีชีวิตอยู่ในพรหมโลก หรือในอรูปพรหมยาวนานมาก มากกว่าสวรรค์เยอะแยะ โอกาสจะเข้าใจผิดก็มี แต่ชีวิตในรูปภพและอรูปภพก็ไม่เป็นนิรันดร หมดกำลัง แห่งบุญที่จะอยู่ในรูปฌานหรือรูปฌานก็ ลงมาเกิดเป็นมนุษย์บ้าง ไปอบายบ้าง ตามวิบากกรรม ชีวิตก็วนเวียนอย่างนี้ เป็นมนุษย์ก็เป็นชนชั้นล่างบ้างชั้นกลางบ้างชั้นสูงบ้าง เมื่อชีวิตเป็นมนุษย์ไม่ประกอบ ไปด้วยความเข้าใจ เรื่องราวความเป็นจริงของชีวิต การดำเนินชีวิตก็จะผิดพลาด เบียดเบียนตัวเองบ้าง เบียดเบียนผู้อื่นบ้าง เบียดเบียนทั้งตัวเองและผู้อื่นบ้าง ก็เป็นอย่างนี้ เบียดก็ทำให้ ตกจากสิ่งที่ดีงาม ทั้งตัวเราและผู้อื่น เบียนก็ทำให้ตาย ตายจากความดี ตายจากโลก มนุษย์เป็นต้น ก็เป็นอย่างนี้ชีวิตก็วนเวียนเวียนว่ายตายเกิดอย่างนี้เนี่ย พระบรมโพธิสัตว์ในกาลก่อน เห็นภัยในวัฏฏะ สังสารอย่างนี้ ก็อยากจะหลุดพ้น จึงแสวงหาทางหลุดพ้น ซ้ำๆมานับภพนับชาติไปถ้วน เมื่อบารมีเต็มเปี่ยมเข้า บุญในตัวบารมีในตัว ก็สอนตัวเอง ให้ปลีกวิเวก ปลีกตัวออกจากการครองเรือน ไม่คลุกคลีด้วยผู้คน แสวงหาที่รื่นรมที่วิเวก สงัดกาย สงัดใจ เพื่อประกอบความเพียรให้ สงัดจากกิเลส อาสวะต่างๆ ใจท่านจะมาหยุดนิ่งอยู่ที่ตรงนี้แหละ ตรงศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ด เป็นปกติของใจที่เมื่อทิ้งทุกอย่างปล่อยวางทุกสิ่ง ใจจะมาหยุดนิ่งอยู่ที่ตรงเนี้ย ตรงที่ฐานที่เจ็ด พอถูกส่วนเข้า แสงสว่างภายในก็เกิดขึ้น เป็นแสงสว่างส่องทางชีวิต เกิดขึ้นอยู่ที่ตรงนี้ ใหม่ๆก็เดี๋ยวเห็นเดี๋ยวหาย หายมากกว่าเห็น ก็ฝึกไปเรื่อยๆจนกระทั่งเห็นมากกว่าหาย และก็เห็นได้ตลอดเวลาจนชีวิตไม่ขาดแสงสว่าง ทั้งหลับตาและก็ลืมตา หลับตา ก็สว่างภายใน ลืมตา ก็สว่างภายใน ความสว่างของดวงอาทิตย์และดวงจันทร์ยังมีข้อจำกัด อาทิตย์สว่างในเวลากลางวัน พระจันทร์สว่างในเวลากลางคืน บรมโพธิสัตว์ สว่างทั้งกลางวันและกลางคืน แม้ในยามหลับ ก็หลับอยู่ในกลางความสว่าง ในยามตื่นก็ตื่นอยู่ที่ตรงนี้ พอเป็น ที่หลับและที่ตื่นก็ที่ฐานที่เจ็ดตรงนี้ ก็ตื่นอยู่ในกลางความสว่าง ทุกกิจวัตรและกิจกรรมก็สว่างอยู่ตลอดเวลา ชีวิตของท่านจึงเป็นชีวิต มนุษย์ที่ไม่ขาดแสงสว่างส่องทางชีวิต เป็นแสงแห่งความบริสุทธิ์ ที่เกิดจากใจหยุดนิ่ง จนเห็นความบริสุทธิ์ได้ เป็นความบริสุทธิ์ที่เห็นได้ เป็นดวงใสใส ใส บริสุทธิ์ สัมผัสได้ เข้าถึงได้ ชีวิตของท่านก็ไม่ขาดจากการเห็น หลับตาก็เห็นภาพภายใน ลืมตาก็เห็นภาพภายใน ภาพเป็นความบริสุทธิ์ภายใน เป็นดวงใสๆ ซึ่งเป็นต้นทาง ที่จะเห็นชีวิตภายใน ซึ่งนำไปสู่การเข้าถึงที่พึ่ง ที่ระลึกภายใน คือพระธรรมกายในตัว ซึ่งเป็นตัวพุทธรัตนะ ใสเป็นแก้วใส บริสุทธิ์ ชีวิตของท่านก็ไม่ขาดจากการเห็นและการเข้าถึง พระรัตนตรัยในตัว ทั้งหลับตาก็เห็น ลืมตาก็เห็น นั่งนอนยืนเดินก็เห็น เห็นพระรัตนตรัย เห็นพระธรรมกายชัดใส แจ่มกระจ่าง อยู่กลางกายภายใน ชีวิตของท่านจึงเป็นประดุจ อยู่ในป้อมปราการ ที่ปกป้องผองภัยจากอบาย ภายในสังสารวัฏ และกับภัยของชีวิตในปัจจุบัน และเป็นชีวิต ที่ มีแต่ความสุข ตั้งแต่สุขพอประมาณ จนกระทั่งถึงสุขอย่างยิ่ง คือบรมสุข ชีวิตของท่านจึงเป็นชีวิตที่สมบูรณ์ มนุษย์เกิดมาก็เพื่อการนี้แหละ แต่ว่าเมื่อยังไม่รู้ว่าเพื่อการนี้ ก็ไปทำอย่างอื่นก่อน ตามที่ผู้รู้เขาไม่ทำกัน เรามีบุญมากนะลูกนะ แต่มาเกิดอยู่ในร่มเงาของพระพุทธศาสนา โดยเฉพาะในช่วงที่วิชาธรรมกายบังเกิดขึ้น เพราะฉะนั้นเนี่ย เมื่อบัณฑิตนักปราชญ์ในกาลก่อนทำอย่างไร เราก็จะต้องทำอย่างนั้น จะต้องเป็นผู้ที่ชีวิตทั้งชีวิตไม่ขาดแสง ไม่ขาดความสว่างภายใน ไม่ขาดจากการเห็น เห็นภาพภายใน ไม่ขาดจากความรู้ความเข้าใจเรื่องราวความเป็นจริงของชีวิต ไม่ขาดความบริสุทธิ์ที่เข้าถึงได้ ไม่ขาดรัตนะภายใน ที่เป็นประดุจป้อมปราการของชีวิต ถ้าเป็นอยู่ได้อย่างนี้ ชีวิตนี้จึงจะเป็นชีวิตอันเลิศ ชีวิตอันประเสริฐ เช่นเดียวกับบัณฑิตนักปราชญ์ในกาลก่อน เช่นเดียวกับท่านผู้รู้ทั้งหลาย เพราะฉะนั้นต่อจากนี้ไปนะให้ลูกทุกคน ฝึกใจให้หยุดให้นิ่ง ทิ้งทุกอย่างปล่อยวางทุกสิ่ง ให้ใจนำมาหยุดนิ่งๆ นุ่มๆ อยู่ที่ศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ดตรงนี้ ให้ตรึกนึกถึงดวงใส ใจหยุดอยู่ที่กลางดวงใสๆ นึกง่ายๆสบายๆ เพื่อให้ดวงใสๆ ภาพภายในนี้นะเป็นเครื่องยึดเหนี่ยวใจเรา เหมือนหลักเอาไว้ผูกเชือก คือใจ ไม่ให้ซัดสายไปในเรื่องราวต่างๆที่เราคุ้นเคย ให้ใจมาหยุดนิ่งอยู่ที่ตรงนี้ พอใจกระเจิดกระเจิงมามากแล้ว ใจแตกมามากแล้ว เห็นไปทาง จำไปทาง คิดไปทาง รู้ไปทาง มันถึงเวลาเราจะต้องรวมใจให้มาติด โดยมีจุดเริ่มต้นที่นึกภาพดวงใสๆ จะเป็นดวงอาทิตย์ ดวงจันทร์ ดวงดาว หรือดวงแก้วก็ได้ นึกเบาๆ นึกสบายๆ ใจเย็นๆ พร้อมกับประคองใจให้หยุดนิ่ง โดยบริกรรมภาวนาในใจ เบาๆว่า สัมมา อรหัง สัมมา อรหัง สัมมา อรหัง ตรึกนึกถึงดวงใส ใจหยุดอยู่ในกลางดวงใสๆอย่างเบาๆสบายๆพอใจหยุดนิ่งแล้วเนี่ยจะเห็นดวงใส สว่าง ความบริสุทธิ์เกิดขึ้นความสุข อันไม่มีประมาณก็เกิดขึ้น ความรู้เกิดขึ้น บุญที่เราทำมาทั้งหมดก็จะได้ช่องส่งผล ให้เราได้มีความสุขแล้วก็ ความสำเร็จ ในชีวิต ความตายไม่มีนิมิตหมาย เราจะพลัดพราก จากกายมนุษย์หยาบนี้เมื่อไหร่ เราไม่ทราบ ที่ตรงไหนเราก็ยังไม่ทราบ เมื่อตายแล้วก็เอาอะไรไปไม่ได้ แม้แต่ร่างกายก็ตกเป็นสมบัติของหมู่หนอน ก็ต้องเอาไปเผาไปฝังกันไป สมบัติก็เป็นของคนอื่น ส่วนไหนที่เรานำออก ในการทำทาน ในแหล่งแห่งเนื้อนาบุญ ก็แปลเป็นบุญติดตัวเราไปพบเบื้องหน้า เพราะฉะนั้นลูกทั้งหลายอย่าได้ประมาทในการดำเนินชีวิต เวลาของเรามันเหลือน้อยลงไปเรื่อยๆแล้วนะ ดังนั้นให้ใจหยุดนิ่ง นิ่งอยู่ในกลางกาย ไม่ประมาทในการดำเนินชีวิตคือ การละชั่ว ทำดีและทำใจให้ใส ง่ายที่สุดณตอนนี้ คือทำใจหยุดนิ่ง ให้เข้าถึง แสงสว่างภายใน เป็นมนุษย์ที่ไม่เคยขาดแสงเลย เห็นภาพภายใน เห็นความบริสุทธิ์ภายใน เป็นมนุษย์ที่ไม่เคยขาดความบริสุทธิ์เลย เห็นพระธรรมกายภายใน มีป้อมปราการเป็นที่พึ่งที่ระลึก ปกป้องผองภัยของเราได้ เพราะฉะนั้นตอนนี้ก็ หยุดนิ่ง นุ่มเบาสบาย ตรึกนึกถึงดวงใส ใจหยุดอยู่ในกลางดวงใสใส พร้อมกับภาวนา สัมมา อรหัง สัมมา อรหัง สัมมา อรหัง ไปเรื่อยๆ จนกว่าใจจะหยุดนิ่งนะจ๊ะ เช้านี้อากาศกำลังสดชื่นเย็นสบาย เหมาะสมที่ลูก ทุกๆคนซึ่งเป็นผู้มีบุญ จะได้ประกอบความเพียรให้แกร่งกล้าให้ถูกหลักวิชา ก็ให้ประคับประคองใจกันไป ให้ลูกทุกคนสมหวังดังใจ ในการเข้าถึงพระรัตนตรัยในตัว ทุกๆคนนะลูกนะ ต่างคนต่างนั่งกันไปเงียบๆนะจ๊ะ